สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อน Socialcam ทุกคนนะครับ
เราสองคนเก่งค่ะ
<laughs> อะไร
เป็นก็บอยค่ะเร็ว
เราสองคนเก่ง โอ้ยทำให้มันดีๆได้ไหมเล่า
โอ้
บอยนะคะ <laughs> มาเก่งมาบอยค่ะ อะไรล่ะ ตอนนี้นะครับเราก็
อะไรใครว่าเก่งบอยมีแต่บอยเก่งต่างหาก
ครับอันนี้ครับก็เป็นบ้านใหม่ของเรา
อ๋อ เราไม่ได้มารีวิวก่อนบอกบอกก่อนเราไม่ได้มารีวิวครีม
<laughs> วันนี้ไม่ได้มารีวิวครีมนะจ๊ะ
ใช
วัน่นี้มารีวิวบ้าน บ้านของเราสองคนเอง
ใช่ ได้หันมามองหน้าเขาเดี๋ยวนี้เลย
ทำไม
บ้านเราชื่อบ้านว่าอะไรนะ K แล้วพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม เค บี
โอ้ยตัวเองเหม็น เหม็น <laughs> ล้อเล่น โอ้ยหอมจะกินมา
ถ้าอยากมาขอจูบเขาแล้วกัน
โอ้ไอ้บ้า ครับในนี้
แหมเมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนอัด
เป็นใจเขาพูดได้ไหม
ได้ได้ได้เมื่อกี้ก็
ครับอัน อัน
เมื่อ
<laughs> ตัวเอง
โอเคครับไม่เล่นแล้วเมื่อกี้ก็
ครับ เขาไม่ถ่ายแล้วเขาไม่ถ่ายไป
อ๋อไม่เอาเอาเอา
ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของเราสองคนนะครับ ที่เก็บเงินจากการทำงานโดยที่ไม่ขอพ่อแม่สักบาทเลย
อ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้บอกไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วถ่ายทำไม
นี่จะแกล้งอีกนะแล้วแล้วเขาพาไปดูห้องอื่นแล้วครับ
อ๋อโอเค ห้องอื่นอะไรแล้วโอ้โหมุมอื่น
<laughs> นี่อันนี้ครับก็เป็นมุมอะไรมุมห้องรับแขกข้างหน้าทีวี <laughs> เยอะไป
มุมอร่อยนะครับตรงนี้
อันนี้ก็เป็นทีวีหน้าห้องเอ้ยทีวีต้องทีวีห้องรับแขกหน้าบ้าน นี่แล้วก็อันนี้เป็นโซฟา อันนี้เป็นผ้าม่านหน้าบ้าน แล้วก็อันนี้ เป็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็อันนี
เพลงไม่เห็นโช้ว์โคมไฟโชว์เราไลฟ์โชว์อะไรเลย
เดี๋ยวสิ อันนี้ อันนี้เป็นซุ้มน้องแมวไอเหมียว อันนี้ห้องพระ เอ้ยไม่ใช่ห้องพระ อันนี้เป็นหิ้งพระ แล้วก็อันนี้โคมไฟ แล้วก็นี้โคมไฟ
โคมไฟไหนวะตัวเอง
<laughs> เวียนหัวไหมเวียนหัว เวียนหัวไหมนี่แล้วก็นี้ นี่ไฟสวย อ๋อ อวดมากเลย <laughs> นี่ อันนี้ อันนี้แม่บ้านนะคะ เอาไว้เช็ดของทำความสะอาดบ้าน
ตัวเองตัวเองเขามีอะไรจะบอกไหม
<laughs> อะไร
ตัวเองเหมือนเด็กแบบเด็กเห่ออะเหมือนเด็กบ้านนอกที่ได้บ้านแล้วก็เห่อแบบ
เฮ้อสิ อ๋อ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นบ้านของเราที่เก็บเงินซื้อกันเองใช่ไหม
เด็กบ้านนอกกลางเมืองฟ้า
ตัวเองไปแล้ว
จะไม่เดินหลงทา
ตัวเอ ง
ง
คุยกับโค้ช Socialcam สิ
อ่ะ Socialcam เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมอ่ะ
<laughs> ครับไปแล้วนะ
อ๋อ Socialcam คิดถึงนะโอ๊ย
หมั่นเขี้ยวว่ะแกล้งอยู่ได้ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบา
ไปเลยนะคะ
ย